สบายดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้กะ
ได้บ่
มาเยี่ยมยามเบิ่งอาการยายอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนั้นน้ำ
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
น้ำสโลมเพิ่นนั้น อันนั้นถอดเลยเนาะน้ำสน้ำสโลมนะ อืมหมดแล้ว
บ่ของข้างนอก
มื้ออื่นมาใส่ให้อีก มาซักยาอีกเข็มหนึ่ง
ของข้างนอก
อืม
บ่ยาของข้างนอกของขโมย
ขโมย
โอเค
แม่น้อยก็ได้ซื้ออัน แนวนั้นมาอ่ะ
เอาได้พี่น้อง
เบิ่งได้เอาก่อน
บักไก่ไว้มาบ่สู
น้องบ่ใส่กระยาสิ
ตรงเลย
อืมส่งส่ง
นุ่งส่งให้เราเลยเออนุ่งส่งให้เราเลย
มันเลือกถุงฮะ
นุ่งส่งมาให้เราอันน่ะซื้อส่งใหม่ๆมาให้เพิ่นพี่น้อง
อืม อืม
ได้นุ่งแล้วเด้เออ
อืม
เราอยากควงอยากเคก็ง่ายแล้วเนาะซื้อมาสองโตเด้อแล้วกับเสื้อกันหนาวเนี่ยหัน นัดพายเสื้อให้เราเลยเออนัดมวย เปลี่ยนเสื้อกันหนาวให้เลยให้ยายพร้อมเด้อ
เออเออแป๊บนึง
อืม
อืม
เครื่องเช้า
แล้วก็อันแพ้เสร็จยังก็ยังนะให้เราเออเอาไว้เสร็จปากเสร็จคอแล้วกินแล้วเข่า
กินแล้ว
โจ๊ก
เออกินโจ๊กเอาใส่ไข่พร้อมบ่
เอาเด้อข่อยแก้เสื้อก่อนข่อยมันบ่อยากขัดบ่ได้นุ่งเสื้อ
เออให้โจ๊กใส่ให้โจ๊กให้เรากิน
เออเออเออเพิ่นเฮ็ดโจ๊กใส่ไข่ให้เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ แก้เสื้อก่อนมันจึงนุ่งให้เราสะดวกข่อยกับมายุมาเนี้ยอยู่มาฮอดแล้วกัน
เขาว่าเสือบุญ
เราไข่แน่อันนั้นแล้วบ่หมวยเรา เราได้ใส่สโลมนะ
เป็นอะไรเจ้าว่าใครอยู่บ่ตั้งแต่ใส่สโลมใส่ยามานี่
ไข่ขึ้นบ่ เออหั่นเด้แล้วก็ไข่แน่ของเราขาดสารอาหารเนาะ
อืม
บ่แม่มีแห้งอยู่บ่แม่
เสียงกินเหียงเอ้ย
ฮะ
หั่นเด้
มีแห้งอยู่บ่
เออ
เออ
เอาลูกอ่ะ
ใส่ยาต้นใส่ยามันนี่มีแห้งเด้อตี
กินเก่งนะแม่
หั่นเด้เอามามื้ออื่นอีก
เออ มื้ออื่นอีกเด้อแม่เด้อ
มาซักยามาใส่สโลมมาอีก
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ โอ้ย
อืมไข่แน่แหละพี่น้องเออแล้วเว้าได้แน่ละเด้อ
โอ้เมื่อเลยโอ้ยเนาะ โอ้เมื่อแล้ว
ให้บ่สะดวก
น้องหาเงินนะมึงอ่ะ แล้ว เขาเรียกก่อน
เข้าแม่อย่าเข้าอย่าเข้าเด้อสาวเฮ็ดแต่คอยเลย
อืมอะไรของฉันนี่จ้ะ
แม่น้อยซื้ออันหยังมายาในอัน
เอาแก้ก่อน
ซื้อโจ๊กซื้อนมมาก่อน
อืมกินสองบ่วงสามบ่วง
แล้วกินโจ๊กหั่นไหนเออเพิ่นกินโจ๊กอยู่
นั่นถูกเปีย
หมอนกับหมวยเปลี่ยนหมอนให้เราเลยหมวย
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนเอาเสื้อละอย่าง
หมอนกับอันนั้นมัน
เอาเอาจับก่อนทางนั้น
เราคือ เนาะ
เสื้อ
หมอนกับ
เออเสื้อยาว
เสื้อแขนยาวขอยซื้อมา
เออคอยซ่อนก็ได้
อืมทับจะเลยเลยรถเออ ซื้อเสื้อมาให้เรา
ใส่ยากับอันนั้นต้นบ่ใส่บัดใส่ยาน่ะคือมีแห้งเว้าแน่นอนหน่อยหนึงเนาะ
มีแห้งเว้าแน่ข่อยว่าเนี่ยแล้วก็สิไข่แน่อยู่ดอก
มีแห้งแน่แหละ
ใส่ถุงเท้าให้เรานะพร้อมเด้อ หนาวค่ำมามันหนาวเลยเด้
ตีนเย็น วันเราจะจะ
เออ
เฮ้ยอุ่นลงมาพี่ได้เฮ้ย
หายยัง โอ้มันอยากกินแล้วมันนะกูคือเก็บมันก่อนนะผมว่า
เย็นเป็นในปลายหน่อยหนึ่งแบบนี้
เอ้ยกระดาษละ วางทางนั้นเลยมายุมาเนี้ยกระดาษทิชชู่เอามา
แม่น้อยก็เป็นมือก่อนนั้นกล้องให้ขโมยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ถือถุงเท้า มาพร้อมครบถ้วนเออใส่ให้เรานั่นแหละเราจังอุ่นตีนเนาะ
โอ้ได้เสียงามมาลี
นุ่งเสื้อใหม่ใส่ถุงตอกถุงเท้าให้
โทษเด้อแม่เด้อเฮาอุ้มเด้อ
เราจมหามันว่า
หมอนเอาหมอนไปเสื้อหน่อยเด้อ
มันขึ้นบ่ว่าอื่นต่อยก็บ่มา
อืม
เด้เออแน่นั่นละเด้เราจังอุ่น
เบิ่งแม่มือ
เราเออนอเว้าได้แหละ
น้ำเอาให้กินตลอดเลยเนาะ
เด้อแต่
อยากนอน
เฮาใส่สโลมถุงหนึ่งมื้อนี้ยาเข็มหนึ่งซักให้เรา
อยากนอน นอนบ่ได้เลยนะ
เราก็ไข้แน่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิ
ว่าอยู่ไหนนอนอยู่อ่ะผมไปอยู่
เดี๋ยวเอามืออื่นก็สิได้มาใส่อีก ใส่สามมื้อพี่น้องเอ้ยซักยาก็สามเข็ม
อืม
ให้ ยาสู
สู้แฮง
สูแห้งวิตามินหมด
ยามีเหือมีแฮง
อืมใส่ถุงเท้าให้เลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ หมอนเฮาเอามาตั้งแต่เฮือนหมอนก็มาเปลี่ยนให้เรา
หมอนมาแตะเฮือนไม่น้อยผมมอน
อืม
ใช้หมวกงามเอามามึงล้นในถุงยางนะ
หมวกหมวกเด้เด้เด้หมวกนี่นี่นี่
เออนี่ได้หมวกงามอีกนะ เด้อแม่เด้อโทษเด้อหัวจะเด้อลูกใส่หมวก
เด้หมอนเนี่ยไปเปลี่ยนแล้วล่ะ เออ เอาหมอนเอาออกรถหมอน หมอนเออเราจังอุ่นนั่น
ผักอะไรบ้าง
นั่นคักบ่บันเฮาเฮ็ดน่ะ <laughs> เห็นบ่ไม่เท่าคักบ่
บานหุ่นยนต์เลย โอ้เท่เลย
<laughs> เบิ่งไว้เอาออกดม แขนเจ้าบันนาน เราอุ่นนุ่งเสื้อใหม่อีกพี่น้องใส่หมวกคักแน่
อืม
เอาเหยียดห่มผ้าแล้วบัดนี้
ข้าวข้าวเอาให้เราไก่ก่อนนะนี่
อืม
เอาไก่อีกก็ได้นี่
อืมล่ะ กายโลดไปในดอกหมอนเออ
เบิดซองเบื้องรถแล้วจึงอืม
มองยาว
เออหมอเรามีความสุขนอนบัดนี้
โอ้ยคักแล้วบัดนี้
<laughs>
เขากินเพิ่นบอก
หมวยเอาอันนั้นหมวย
ระวังงูเด้อ
เอานั่นน่ะ ป้อนเอาอันนั้นป้อนเราฮะ
เออ
ลังนกลังนกคอยซื้อมา
มีนุ่มมีนุ่มลังนกนะ
ไม่ใช่คือรางหมกฮะ
บ่วงมาแน่
กูคือบูจักรางหมกนี่จะข่าว
มีบ่บ่วง
เด้
เดี๋ยวเอาบ่วง
บ่วง
อืม
นี่ก็ได้
เอาเด้เด้เออเออบ่วง
บ่วงกินน้ำแล้วนะ
อืม
มันดียังคือรางหมก
เอา
ให้ละ
ดีบ่ทุกอย่าง
อืม
ให้เรามีแฮง
ตานี่แห้งดีนี่สายตานี่
อันนี้ได้
เพิ่นทำมื่นบ่ได้ตา
เออให้เรามีแฮงแน่
มาได้อันคือฮะ
เฮ้ยอันนั้น
กูอยากคือเอา
ไปถอกมันนะ
อันนั้นสิบปลายพัน
คือเอาก็ซื้อแล้วเท่า
อาปาก
แม่เอ้ย กินเด้อนี่เด้อกินรังนกเจ้าพี่แห้งเด้อข่อยป้อนเจ้าเด้อ
อืม
โอ้ยแซ่บดีดีอ่าแซ่บดี
แล้วโทษเสียงเจ็บๆสมควรแล้วจะเจ็บๆ
นี่เออเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาอีกเอาอีกคำหนึ่ง
ไป
ฮึบฮึบ นี่
เบิ้งหัน
แซ่บบ่แม่
ยายแซ่บบ่หันเด้เห็นบ่เราก็สิมีแฮง่แน่
แซ บเอาอีกแม่อะ เอาอีกป้าเก่งอะไรนี่พูนตัวไรบ่วงเลย
ให้เรากินหลายๆหลดมือ
เออให้ละอื่นก่อน
มันดีอ่ะเนี่ย เออ
อืมคนแซ่บนะอื
อืม แซ่บแซ่บบ่แม่
ม
นานเงือกหัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเงือกหัวแล้ว นี่ค่อยๆก่อนเด้อ อื่นทันบ่น่ะ
เอาอีบ่แซ่บบ่
แรงไว
แซ่บ
เอาอีบ่ แม่
เอาอีกมวยเอาอีก
แซ่บดีนะเออว่ะ
มาอาปากขา
อาปากค่ะ กำหนึ่งกระเทินกระเทินยินแหละ
เออเบาได้เลย
พอเลยมวย
อีกกำหนึ่งยินแล้วยินแล้ว
มันคาคอแล้วเอาน้ำให้เรากินมวย
โอ้ยแม่ อืมเอา
เห็นน้ำกินน้ำมันนี่
ข้าวบวก
พี่น้ำ
มันหวานเด้อันลังนกเออ
เอา
เอากินน้ำใส่
น้ำลองคอลง
เอาน้ำใจมันจะบ่เหนียวคอ
สายตา
เหนียวคอหานแล้วก็มีแห้งเลยบัดนี้
เออโอ้ยเก่งอะไรยังนี่เด้อนี่เด้อยังเด้อนี่
เด้อเอาไว้ให้เราเด้อนะเด้อ ป้อนเด้อเด้อเอ้ยเพ้อเด้อ
เออใส่ถุงให้อะไรไว้นะ
เออเออเออ
ใส่ถุงแล้วก็บินให้เลย
วางในข้างๆครับอืม
เอาไว้ในหัวแล้วก็ได้
วางข้างๆนะเอาหมวยมันสิเหีย
เออเดี๋ยวใส่ขันหันไว้ขันแล้วเอาออกมาถุย
อืม อืมอืม
เออเอาถ้วยนั้นออกซะ อันเดเราก็ยังว่าจับจับจับเจ็บในปากเราแน่เนาะ
ตั้งให้แล้ว
อืม
แห้งแน่จากน้อยน้อง เออวางเลยฮะ
โอ้แซ่บสมควร
ฮะเดคำปากจับจับพี่
เจ็บปากเลย
นี่เด้อนมและกระซอยนี่
น้อง
แซ่บสมควร
ตั้งไว้ให้เลยนะ
เออเอาเมียนอันแบบป้อนแล้วคือแบบนั้นแหละหันหันเอาแล้วก็
เออ
เออหันแล้วก็
หยิบป้อน
แล้วจะนอนก็ได้จะ
เหียนเหียนแล้วแล้ว
โจ๊กอันนี้บ่
ป้อน
อัดไว้
ต้องต้มดอกโจ๊กมีแต่เอาน้ำห้อนใส่โลดยันมันคือเจ้า
เราหูอยู่
เออใส่
เอา
เราเห็ด
แล้ว
ก็ซื้อมาอยู่ดิ
ให้กินอยู่เลย
เออเออ เอาไว้ให้ก่อน
เอาใส่ถุงกระเพกก็ได้ยังจะเอาไว้ให้ก็ได้
เออ
คือว่าเราก็ไข่แน่ได้นี่เนาะ ได้ใส่อันน่ะสโลมแล้วก็ไข่แน่ได้ใส่น้ำเกลือ อันนั้นที่ใส่ให้สามมื้อ
อืมอืมฮะ
อันนั้นอันนั้นแพทย์ว่า เนาะ เดี๋ยวเขาใส่มันครบยาเด้
แม่นครบยาสามมือมึงแต่เรามีแฮงขึ้นสู้กำลังเราเนาะ
แล้วก็ ครบยานะสามมื้อ แม่น
เอาสุดความสามารถพู้นแหละ
อืม
ดูก็มายุนะดูก็ยืน
แต่ไปเลยแต่เล่าห้อนอ่ะ
โอ้ยมือในสามหกลบแล้วเออ
มือไง
เอามา
ก็แต่เฮาเลยเอาหมอมาพามาใส่ยุบใส่ยานะเพิ่นสิมีแฮง
เอาเอาหมอมาใส่หยอกใส่ยา
กูไปมามือหาก็มาแรงยาก
อืมอืม
ทำไม
ลุงไปใช้แล้วป้า
อยู่ไปบังไงอยู่ของกอมอยู่ฮะ
เป็นหยัง
หลังกอม
โอ้
ล้างกอม
เออเออสิไปอยู่ดอกให้สิไปป้าป้าป้าลุงเนาะ
เออแม่นความเลย
ได้เบิดนั่นแหละป้าเอ้ยเฮาก็
ก่อนนะก่อนนะแล้วนะกูผู้ใหญ่เงินน่ะ
เออ โอ้ยมันก็บ่มีแล้วเงินนะป้าเอ้ย <laughs> เอามาแต่ใช้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งด้วยใจมีหอหนึ่งก็ไปต้อนเนาะลุงเนาะเห็นอะไรจ้ะ
อืมอืมอืม
ได้ก็ได้ได้แล้วเนาะ
แม่นแม่น
นอนหลายปะจ๊ะ
เออ
อืม
แม่น้อยเป็นมือกล้องสมวยเลยจ้าคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มีแห้งอยู่บ่แม่ มีแห้งแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง แม่หมูอาณาสาวหมวยชวนชิมเหมือนแม่น้อยแฟมิลี่ได้
ใจถูกไล่ถูกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
เอามาอัปเดตอัน
อัปเดตอ่าอาการ
อาการของยายนวลจันทร์เพิ่น
หลังใส่ยากับเวลาบ่ใส่เนาะแม่นแม่นเฮาใส่อันนั้นสโลมให้เพิ่นใส่น้ำเกลือเพิ่นมีแฮงของอ่าบำรุงผู้เฒ่านะ
ใส่สโลมแล้วเนาะอืม บำรุงเพิ่นก็สิไข้แน่นะเนาะเพิ่นก็อื้อเนาะห่อหมกได้แล้ว
แม่นแม่น มีแฮงแน่ละเด้เด้
มีแห้งแน่พี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้าก็ไม่น้อยซื้อจัดให้ใหม่เบิดนี่
เสื้อพงเสื้อผ้า ใส่ของที่ซื้อหมวกให้พอกยันเราหนาว
ครบเบิดตรงตีนเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆพี่น้องจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ก็หมดพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย